เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ผมได้นำเอาในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของอสม หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องอสมไปแล้วนะครับสำหรับบทบาทหน้าที่ของพี่น้องอสมเนี่ยนะครับ ก็มีดังนี้ 1นะครับ ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข 2. เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หรือจัดรณรงค์และให้ความรู้ทางด้านสาธารณสุขมูลฐาน 3. ให้บริการสาธารณสุขแก่ประชาชน ตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุข หรือบทบัญญัติของกฎหมายอื่นๆ 4. จัดกิจกรรมเฝ้าระวังและป้องกันปัญหาสาธารณสุขที่สอดคล้องกับสภาวะสุขภาพของท้องถิ่น 5. เป็นแกนนำในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางสุขภาพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน โดยการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน และประสานแผนการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและแหล่งอื่นๆ 6. ให้ความรู้ในด้านการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพ การเข้าถึงบริการสาธารณสุขของประชาชน และการมีส่วนร่วมในการเสนอความเห็นของชุมชนเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะด้านสุขภาพ 7. ศึกษาพัฒนาตนเองและเข้าร่วมประชุมตลอดจนปฏิบัติงานตามที่หน่วยงานอื่นร้องขอ 8. อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจะต้องดำเนินการตามมาตรฐานสมรรถนะของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ 9. ประสานการดำเนินงานสาธารณสุขในชุมชน และปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงองค์กรพัฒนาชุมชนอื่น ๆ ในท้องถิ่นนะครับ และนี่ก็คือบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ กันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ